สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม รอบนี้ผมค่อยๆเล่นครับท่านผู้ชม
Okay.
มาเดินปาดมา
Enemy down.
สวยมากเพื่อน โอ้โหทำไม sniper เขาไม่โดนระเบิดผมวะท่านผู้ชม ไม่เข้าใจครับ เรียบร้อยได้ระเบิดฟรีสักทีหนึ่งครับ
Fire in the hole!
เฮ้ยเบาได้เบาเพื่อน อยู่ไหนอีกครับ โอเคเหลือแค่คนสุดท้ายแล้วครับ เฮ้อ
ภารกิจ
คนเดียวก็ขอหมดทีมเลยก็แล้วกันนะพอดีว่าพี่หิวอ่ะน้องๆ
Down.
คนเดียวก็ขอหมดทีมเลยก็แล้วกันนะพอดีว่าพี่หิวอ่ะน้องๆ
Fire in the hole! Enemy down. Fire in the hole!
มุ่งหน้าสู่น้องนภาเว้ย
Double kill.
ยังดี
Fire in the hole! Fire in the hole!
สวยครับสหายเกือบไปแล้วผมเกือบตายเองแล้วไม่ล่ะฮะปาระเบิดเช็ครูครับ เฮ้ออยากจะวัดอย่างนั้นเหรอ เดินนำให้ผมหน่อยดิเพื่อน โอ้โหแสงอีกแล้ว
Special point.
ก็เอาดีหมุนยิงทันเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งแดงผมต้องดันไปให้ถึง20คิวครับท่านผู้ชมระเบิดฟรีไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยมาครับผมทำมุมเตรียมพร้อมยิงแล้ว
Fire in the hole!
เอาดิมาดิจะวัดต่อไหมล่ะฮะ เจอแล้วหนึ่ง โอ้เจ็บเพื่อน ผมจะลุยยาวดีหรือเปล่าวะท่านผู้ชม
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
ลุยแม่งเลยก็แล้วกันครับ
Fire in the hole!
มันจ้าซะเหลือเกิน Enemy down. Fire in
โอ้โหผมติดแสงใครวะเนี่ยเยอะแยะติดแม่งเป็นชาติเลยครับ รอให้ศัตรูเดินมาท่านผู้ชมผมมาตั้งป้อมแล้วครับ อย่าแสงมาก็พอ ไม่ตายว่ะ ถอยครับ เอาดิเอาดิ
กิจลุล่วง
โอ้สวยครับ
ทีมของคุณ
โอ้ยเพื่อนเองก็ไม่น่ามาเบียดผมเลยครับ ที่ยิงก็มีอันน้อยนิดอยู่แล้ว
Double kill.
เอาดิวะ เอาดิวะ
Special point.
โอ้ ยาวมีครับ ก็มาดิวะ โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจอหมดทีมก็มีงงกันบ้างแหละครับนาทีเนี่ย
Fire in the hole!
งงดิเพื่อนคงจะงงสินะที่ผมไม่ติดแสง
Fire in the hole! Man down.
Nice.
การที่เขาปาแสงมาแล้วไม่โดนผมเนี่ยผมต้องโปรเหรอวะ
Fire in the hole!
โอ้โหเพื่อนผมกดยิงแทบตายครับ เองมาเอาคิวแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ย รอดแล้วเว้ย
Fire in the hole! Man down. Man down.
1 คิวครับ โห 3 คิว
Double kill.
โอ้ก็มาดิวะ ระวังเกิดเราครับ
Fire in the hole!
ขวามือมีครับ โอ้โห ไม่ตายก็รอดเว้ย โอ้โห
Man down.
Fire in the hole!
โอ้โหสักเสือเพ่นให้ไวครับสักเสือเพ่นให้ไว ผิวไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ ยาวมีครับท่านผู้ชม โอ้โหเพื่อนคนก็น้อยอยู่แล้วยังจะออกกันอีกเหรอครับเนี่ย
Fire in the hole! Enemy down.
Fire in the hole!
Fire in the hole!
ได้มา2ลูกเลยว่ะอย่างนี้ผมคุ้มครับ
Fire in the hole!
Fire in the hole!
ผมยิงไปถึง31คิวเล่นกับปืน AK ทองแค่นี้เขาต้องโหวตผมเลยเหรอวะเนี่ย
Fire in the hole!
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
No! God, please, no! No! No!
ภารกิจล้มเหลว
ไม่ทันว่ะท่านผู้ชมกำลังจะโฆษณาช่องเลยครับเตะผมออกซะแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมผมเบื่อเกมนี้ว่ะ
Double kill.
พอยิงได้ก็มีแต่คนร้องโปรครับ โอ้โหเพื่อนร้ายกาจจริงๆเลยนะครับเนี่ยในโกดังมีครับท่านผู้ชม ผิดกับเกมวาโลที่ผมไปยิงมาเลยนะครับน่ะ เอาดิ จะร้องพี่โปไหมอีกล่ะไอ้น้อง เอาดิถ้าจะร้องอ่ะร้องให้มันดังๆหน่อยครับเบาเกินพี่ไม่ได้ยิน แม่งพอเปลี่ยนชื่อทีเดียวเนี่ย ถูกโหวตถูกบอกโปเพียบเลยครับ โอ้โหท่านแน่ได้นะพี่วัดสุดได้นะ ได้นะ ได้นะ ของพี่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วไอ้น้องเวลายิงทีไรก็คนร้องโป ไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากความ เล่นยังไงให้คนร้องโปบอกพี่สิ ซ้ายมือครับ โอ้โหถือว่าใจเองได้เพื่อน ผมไม่อยากออกจากจุดนี้เลยว่ะ เน้นๆไป ปั๊บ โอ้โหซ้ายก็มาเพิ่มครับ มารีบจบท่านผู้ชม เอาดิ ร้องเร็วร้องหน่อย ร้องหน่อยเว้ย โอ้โหเกือบสวนได้ละ โอ้โห ลากทีหนึ่งทะลุกำแพงอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ ก็อย่างที่ผมเนี่ยได้พูดไปในตอนที่ได้เล่นโหมดซิงเกิลเลยนะครับว่าตอนที่ผมได้ไปเล่น Valorant มาเนี่ยไม่ว่าผมจะยิงแถบหัวนัดเดียว kill ต่อเนื่องได้หรือแม้แต่ยิงได้เยอะเนี่ยผู้เล่นในนั้นนะครับไม่ว่าจะฝั่งผมก็ตามหรือว่าฝั่งตรงข้ามก็ตามแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ได้มานั่งร้องว่าเราใช้ hack หรือว่าใช้โปรแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งผิดกับเกม SF อย่างมากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตั้งใจว่าจะโฆษณาช่องสักหน่อยครับไม่ทันไรซะละแม่งเตะออกซะก่อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์บอกผมมาล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.